สวัสดีค่ะพวกเราทีมซอง
สวัสดีค่ะ
หยวน ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็เป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนสงวนหญิงจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ วันนี้นะคะพวกเราก็จะทำการแยกพืชผักผลไม้ที่เน่าเสียออกจากกันค่ะ โดยใช้โปรแกรม เอ ไอ CiRA CORE นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะต้อง retrain ของมันก่อนค่ะ เราจะต้องทำให้อ่าตัว เอ ไอ นะคะ รู้จักอ่า ผลที่เน่ากับผลที่ดีก่อนค่ะ อันนี้คือผลที่ดีใช่ไหมคะ เราก็จะทำการขอบมันค่ะ แล้วก็ อ่าพิมพ์ชื่อนะคะ โดยที่อันนี้มันโอเค เราก็จะเอาไว้ที่โอเคค่ะ ส่วนผลที่ไม่ดี อันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้คือผลที่ไม่ดีนะคะ เราก็จะทำการขอบมันเอาไว้ แล้วก็กดไปที่ เอ็น จี ค่ะ คือว่าเราทำการ train แล้วนะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ มันก็จะขึ้นเป็นหน้าตาอย่างนี้ เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะไปที่ training โดยที่พอเราเลือกไฟล์ให้มันเก็บเอาไว้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะดูที่ อ่ากด train พอเรา train เสร็จแล้วปุ๊บ ทาง เอ ไอ นะคะ มันกำลังจะประมวลผลเพื่อที่จะได้รู้ว่า ค่า overloss ของมันคือเท่าไหร่ อันนี้นะคะ ยิ่งเรา train ใช้เวลามาก สมองของเราก็จะยิ่งทำงานได้ดีมากขึ้นค่ะ โดยที่ค่าสุทธิของเราที่เรา อ่า stop เอาไว้ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ มาต่อกันที่อ่าพอเราได้สมองของมันมาแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็เข้าไปที่อ่า ไปลากตัว Deep Detect มาค่ะ ลากตัว Deep Detect มาเสร็จแล้วทีนี้เราก็กดที่ Config ค่ะ เลือกที่อ่าเมื่อกี้นี้ที่เรา ตัวสมองที่เรา ทำมาไว้นะคะ เป็น Lemon One ค่ะ แล้วพอเราได้ Lemon One มาเสร็จปุ๊บ เราต้องการที่จะ ลองรันค่าดูค่ะ เราจะไปที่วิดีโอกันนะคะ แล้วก็โหลดค่ะ โหลดวิดีโอไฟล์เข้ามา แล้วเราจะลองเชื่อมต่อค่ะ จาก button ไปวิดีโอไป Deep Detect แล้วก็มาแสดงภาพ กันค่ะ
กดรันเลย
แล้วเราก็กด run ค่ะ รันไปเรื่อยๆ ทุกคนเห็นไหมคะว่ามันจะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ เอ็น จี กับ อ่า จี เอ็น มา อันนี้คือเราจะรันไปเรื่อยๆนะคะ พอรันไปเรื่อยๆ กดรันค่ะ ก็จะได้ภาพอย่างนี้ค่ะ
ค่ะแล้วขั้นตอนต่อไปล่ะคะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะลองใส่แขนกลกันค่ะทุกคน โดยที่เราจะตั้งเป็นค่า if else ถ้าเขาเจอมะนาวเสียนะคะ เราจะให้เขาดันมะนาวออก
ค่ะ
และถ้าเกิดว่าเราเจอมะนาวที่ดี เราจะทำให้เขาผลักมันเข้าค่ะทุกคน โดยที่เราก็
ทำมา
รันโค้ดไว้เป็น ng นะคะ อันนี้คือ true ค่ะ พอเราลองแสดงค่านะคะ อันนี้เราจะเปิดคู่กับโปรแกรมหุ่นยนต์ของเราค่ะ จะทำการรันค่าให้ดูนะคะทุกคน กดรันค่ะ เราได้เชื่อมมาไว้แล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะว่ามี ไลน์ Notify แจ้งเตือนขึ้นมาด้วย เพราะว่าเราต้องการให้เขาแจ้งเตือน ไลน์เราด้วยค่ะว่าถ้าเราเจอผลที่เสียหรือผลที่ดี เราจะให้เขาแจ้งไปที่ ไลน์ เพื่อที่เราจะได้รับทราบค่ะ อันนี้นะคะ
ค่ะแล้วอย่างนี้นะคะ เอ ไอ รู้ได้ไงคะว่าตรงนั้นเนี่ยว่าพันมะนาวลูกนั้นเนี่ยดีหรือว่าไม่ดีนะคะ
อ๋อ ถ้าเกิดว่าเราอยากทราบนะคะว่าการทำงานของ เอ ไอ เราจะทราบได้ยังไงว่ามันอ่าน้องเขาตรวจจับจากตรงไหนทำไมถึงรู้นะคะ เราก็จะไปที่ class safe train ค่ะ โดยที่เราจะตั้งนะคะ เอาอ่าตัวสมองของน้องเมื่อกี้นี้ใส่เข้ามา แล้วก็ทำการรันค่ะ ทุกคนจะเห็นนะคะว่าอันนี้ที่มันโอเค แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า เพราะว่าตัว เอ ไอ นะคะ จับตัวสีแดงๆตรงนี้ น้องเขาก็เลยคิดว่าโอเค สีแดงๆตรงนี้ไม่มีร่องรอยอะไร จะเป็นผลที่โอเคค่ะ แต่ในขณะที่ผลที่ไม่โอเคนะคะ อันนี้เราทำการรันให้ดูค่ะ อันนี้นะคะ ผลที่ไม่โอเค
ก็จะขึ้นเป็นกรอบแบบเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็จะขึ้นเป็นกรอบแบบนี้ค่ะ
อืม
อันนี้คือไม่โอเค เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เห็นไหมคะว่าเขาจะตีกรอบให้เป็นสีอ่าขุ่นๆตรงนี้นะคะ เพราะว่าอ่ามันเป็นตำหนิของตัวมะนาวค่ะ
อืมอย่างนี้มันก็สะดวกมากๆเลยใช่ไหมคะ คือมันมีประโยชน์มากๆทำให้เรานะคะเอ่อประหยัดเวลามากด้วย แล้วก็สามารถใช้โปรแกรมเนี่ยทำเป็นหุ่นยนต์แล้วก็สร้างการแยกผักผลไม้ได้อย่างสะดวกมากขึ้นแล้วก็ไม่เสียเวลาค่ะ เหมาะกับการเกษตรของบ้านเราเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สามารถนำเอาไปต่อยอดได้ค่ะ ในอนาคต
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะเราก็มาแนะนำโปรแกรม เอ ไอ CiRA CORE ให้ทุกคนได้รู้จักกันแล้ว พวกเราทีมซอง
หยวน
ก็ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ